อืม
อาจารย์จำได้ฮะ
จำได้ได้
แต่ก่อนมีบ่อน้ำอะเล็กๆอะอาจารย์
เออเออเออ
สะดุดก้อนหินผมตกลงไปในบ่ออะ
เออ
หายไปสองอาทิตย์อะจมไปสองอาทิตย์อะ
มึงอยู่
ระดมหากันน่าดูอาจารย์จำได้ใช่ไหม
มึงอยู่ในบ่อน้ำสองอาทิตย์
ผมมาโผล่อาทิตย์ที่สาม
แล้ว มึงหายใจยังไงอะ
ผมก็ไม่รู้ไงอิทธิฤทธิ์ของอาจารย์นี่แหละพ่อบอกว่าอิทธิฤทธิ์อาจารย์ช่วยไว้ไม่งั้นผมตายตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เหรอ
พ่อผมถ้าไม่ได้รูปอาจารย์ไปบูชาตายไปแล้ว
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เอ้าพ่อผมเป็นตำรวจไงโดนโจรล้อมยิงไง
เฮ้ย
ล้อมยิงพ่อผมอะร้อยกว่านัด
ไม่เข้าอ่ะเลย
ไม่เข้าพ่อผมขับรถหนีไง
แล้วนี่มีธุระอะไรไม่มีก็ไปไป
<laughs> ไม่มีไม่มาหาเราอาจารย์
เหรอ
เออ
แต่งนี่ชุดกากีนี่ข้าราชการนะ
ข้าราชการตำรวจอาจารย์
เหรอโอ้ยดาวเพียบเลย
เยอะเลย
นี่ดาวมึงเยอะขนาดย้อยมานี่เลยเนี่ย
เยอะงานทำหลายตำแหน่งอาจารย์
อ๋อเหรอ
จ้ะ
ตำรวจยศอะไรเนี่ยจ่า
พันด็อกเตอร์พันตำรวจโทกิตติภูมิเอี่ยมสุขศิวนาถ แต่ตอนนี้ผมทุกข์หนักอาจารย์
ไม่เรื่องอะไรอ่ะบะหมี่ขาดทุน
เอ้าอาจารย์ก็รู้ว่าผมมีกิจการตรงนั้นด้วย
ใช่เห็นเปิดบะหมี่ขายใช่ไหม
โอ้ที่นครนายกผ่านไปผ่านมาก็แวะนะอาจารย์นะ
อยากจะแวะแต่กลัวอ่ะ
ไม่กลัวอะไรอ่ะ
คิดว่าป่าช้ามันเงียบ
อาจารย์ไปวันจันทร์แล้วมั้งวันจันทร์เขาหยุดทุกวันจันทร์
อ้าวเหรอ
แต่จันทร์นักขัตฤกษ์เขาจะไม่หยุด
อ๋อ
ไปวันจันทร์นั่นแหละ
วันนั้นวันเสาร์ไปเนี่ยโหเข้ารถเข้าไม่ได้เลย
เอาแสดงว่าคนแน่นนะสิ
ตีกันลูก
เอออาจารย์
อืม
ขอของดีๆหน่อยนะ
ได้ได้ได้
เอาแบบว่า ยังไงก็สู้โจรได้ว่างั้นเถอะ
อืมเอาเอาเนี่ย
ปลาอืดปลาอืด
เอาของดีไป
ครับอาจารย์
พยันเนี่ยจุดไฟไม่ติด
ไม่มีนะอาจารย์ที่ไหนก็ติด
จุดดิ ไม่มีติด
ลานะอาจารย์
จุดอย่างเงี้ย เป่าดับไหม
เมื่อไหร่ก็ดับ
เป่าเลย ดับ ใครก็เป่าดับ
เออ
เป่าให้ติดดิ เป่าให้ติด ตะกรุดเงินกระจุดทอง ลูกประคำทอง
มีกี่เม็ดเนี่ย
ให้ทายดูมีกี่เม็ด
เอ้ามึงของมึงมึงก็รู้ดิ ผมจะไม่ทายปวดหัวทำไมล่ะอย่าบอกนะว่าอาจารย์จะให้เนี่ย
ให้
โอ้ยอาจารย์ อาจารย์
อืม ใคร
ก็เพิ่งรับ เออ
หมดอิทธิฤทธิ์แล้ว
ไม่มีความขลังอะไรเลยกูเนี่ย
นี่เบอร์ใครถือวิสาสะโทรเข้ามาได้ไงวะ ไม่มีเมียไม่มีมารยาทเลย
ใครอ่ะ
เออใครเนี่ยฮัลโหลใครอ่ะ
ใครวะ
ใคร อ๋อคุณคุณปัญญาเหรอครับ เรื่องอะไรอ่ะโทรหาจากเขาเรื่องอะไร เอ้า เราไปพลาดยังไง เมียเมียจับได้
ไอ้เท่ง
ท้องเหรอท้อง เอาคุยแบบนั้นน่ะโอ้ พลาดซะแล้ว
แก้ไขได้พี่เที่ยวต่อไปเขาใส่ถุงนะพี่นะ คนละปัญญากันเนี่ยปัญญาซีฟู้ด
อ๋อพอสั่งกุ้ง
อ๋อ
เออใช่ใช่ซีฟู้ดอาหารทะเลเนี่ยพี่ปัญญาปัญญาคนละคนละปัญญา
เบอร์สวยน่ะฮัลโหลสวัสดีครับ เออมีเลยครับผมผมอาจารย์คงครับ อะไรนะครับ จะเชิญผมไปอยู่ในรายการชิงร้อยชิงล้านว้าวว้าวว้าว ในช่วงอาจารย์คงเหรอครับ แหมมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยนะฮะผมคิด เอาเดือนเดือนละสี่ล้านพอ อะไรนะฮะต้องทำสัญญา เอะอะเอะอะก็สัญญาสัญญา ครับครับครับ
โอ๊ย
แน่นอนแล้วครับผม
โอ๊ย
ผมเซ็นแล้วครับผมแหมเดือนละสี่ล้านโอเคแล้วครับผม ไปอยู่ช่วงของอาจารย์คงว้าวว้าวว้าว เออดิเองก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะ
ครับอาจารย์
รู้เปล่าตอนเด็กก็หมานะคาบแกมา
หมานี่ข้าผมมาหาอาจารย์
ตอนเด็กๆก็หมาละคาบเองมารู้เปล่าแล้วมามาที่อาสมอาจารย์อาจารย์ก็ไม่มีนม
แล้วทำไงอ่ะ
อาจารย์ก็เดินเข้าไปในป่ามาหาผลไม้พอกลับมาเนี่ยเองกำลังดูดนมหมาอยู่ลูก
ชีวิตน่าสงสารจริงนะเนี่ย
กำลัง กำลังดูดนมหมาและไอหมาตัวนั้นก็ไม่ใช่หมาตัวเมียนะ เป็นหมาตัวผู้ น้ำนมไม่มีแต่เองก็ดูดประทังชีวิต
อืม
วันดีคืนดีเนี่ย เด็กอะ
ไม่รู้อีหน่อยนี่
ไม่รู้อีหน่อยดี ไปดูดนมหมาแต่อาจารย์บอกอ้าวถ้าห้ามห้ามไม่ทัน
เออ
ไม่ใช่นมหมาดิ ไปดูดหางหมาจ๊บจ๊บจ๊บ
อืม
ฉันก็เลยตั้งชื่อเองว่าเมาคีลูกเงาะป่า
เอ๊ะหมาคาบมามันก็ต้องเมาคีลูกหมาป่า
เมาคีลูกเงาะป่า
เรียกเงาะแล้วกัน
เงาะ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 โรงเรียนเงาะนาสาร
เงาะโรงเรียนเงาะเงาะนาสารน่ะเงาะนี่แหละเงาะ
เออ
เงาะเรียกง่ายๆ
ชื่อเล่นชื่อเงาะละกัน
เออมันต้องมีชื่อจริงนี่ของเราอะ
ชื่อจริงชื่อเงาะแงะ
จาน
อืม
อยากมีเมียมากเลยอ่ะมันโตเป็นหนุ่มแล้วอ่ะนอนตุ๊บตุ๊บตุ๊บทุกคืนเลยอ่ะ ใจมันอยากจะมีเมียแล้วใจมันตุ๊บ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 คือยังไงก็อยากมีเมียแล้วเหมือนคนอื่นเขาอะ หาสวยๆนะอาจารย์ เหมือนที่อาจารย์หาให้อะจำได้เปล่า
ถ้าเป็นไปได้อย่ามีเมียเลย
เอ้าไม่อาจารย์
อยู่อยู่ตัวคนเดียวเหอะ
เฮ้ยมันก็ต้องมีครอบมีครัวนะอาจารย์นะ
จริงๆมันลำบากนะมีเมียเนี่ย
มันอยู่ที่การทำตัวของอาจารย์มากกว่า ผมจะไปหาเมียในเมือง
โอ้ย
แล้วจะไปลองกินบะหมี่พี่โหน่งเขาสักหน่อยหนึ่ง
หยุด ถ้าไปในเมืองได้นะไปหาเมียได้แต่จะไปกินบะหมี่บะหมี่โหน่งเนี่ย
นะ
อาจารย์ขอร้องเลยเป็นบะหมี่อัปมงคลลูก จะไปหาเมีย
ผมอยากไปมีเมีย
อยากมีพันธะ
อยากได้เมีย นะอาจารย์
ได้เมียก็ต้องรักเมียนะ
ผมรักเมียอยู่แล้วนะผมรักเมียมาตลอดอยู่แล้วอาจารย์บอกตัวเองดีกว่า
ความจริงไม่อยากให้ไปเลยเนี่ยอยู่กับอาจารย์
ผมอยู่ไม่ได้หรอกในป่าอาจารย์มันเหงา
เองมันเป็น เงาะป่าบ้าใบ้แล้วใครจะเอาไปทำเป็นผัวเลยเหรอ
โอ้อยู่ในป่าก็มีแต่สิงสาราสัตว์ใครจะไปอยู่กับมันได้อาจารย์วันดีคืนดี มันก็ไปเล่นของมันไอเรามันเป็นมนุษย์ไงอาจารย์เป็นเงาะ
เอานี่พกติดตัวไว้
อาจารย์นี่ไปไหนนี่ติดหม้อตลอดเลย ไม่อดตาย
ขาดขาดหม้อแล้วอดตาย
เออจริงอาจารย์
แต่อันนี้พกติดตัวไว้เวลามีปัญหาอะไรนะ เคาะหม้อ
อืมนี่พกติดตัวไว้
ใช่
โอ้
มีปัญหาแล้วเคาะหม้อแล้วอาจารย์จะมาจะมาช่วยเอง
เนี่ยนะ
ใช่หม้อวิเศษ ถ้าเคาะหม้ออาจารย์จะมาช่วยเลย ตอนนี้อยู่อ่ะไม่ต้องเคาะ มีอะไรก็เคาะนะ
ครับ
ไม่มีไม่ต้องเคาะรู้เปล่า
ก็เหมือนหม้อธรรมดา
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมีมีอะไรไหมเนี่ย
เฮ้ยลองลอง
เฮ้ยไม่ต้องลอง
ลองดูอาจารย์
ของจริงของจริงของจริง
เฮ้ยนี่กระทันหันเลยเนี่ยเดือดร้อนนี่มาทันทีเลย
ถึงตัวเลยล่ะ ใครก็ได้ใครก็ได้ถึงตัวเลย
เออ จริงเลยมีเรื่องใครก็ได้เลยเหรอ
ได้หมดทุกคนเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงว่างั้นอาจารย์
ยิ่งกว่าเซเว่นมา
เฮ้ยอาจารย์นี่สุดยอดจริงๆเลย มีใบเดียวเลยมีใบเดียวเนี่ย
มีอันเดียว
ถ้าซื้อขายกันจริงๆเท่าไหร่วะเนี่ยเออถามจริงๆอาจารย์
อย่าไปขายของดีไม่เขาไม่ขายกัน
ผมไม่ขายอยู่แล้ว
เก็บไว้เก็บไว้ไปเลยโชคดีเลย
ได้อาจารย์
เดือดร้อนมาก็กลับหาอาจารย์
ได้ของดีอย่างนี้มันต้องลองกันหน่อยแล้ววะ เฮ้ย
ไปไหนแล้ว
สุดยอดไปเลยอาจารย์
มันไปไหนแล้ว
ไม่มี ลองดูดิว่าใช้ได้ไหม ใช้กี่ครั้งก็ได้ใช่ไหม
ลองพร่ำลองเพื่อ เรียกทิ้งเรียกขว้าง บอกมีปัญหาจริงๆค่อยเรียกค่อยตี
อ่ะ ได้อาจารย์
ไม่ต้องลองแล้ว
แล้วถ้าอย่างนี้อยู่ที่อาจารย์น่ะ ถ้า ผมไปไหนต่อไหนเนี่ยถ้าอาจารย์เคาะเนี่ย ผมมาแบบอาจารย์อย่างนี้
ไม่ไม่ไม่มา
ไม่ได้ฮะ
เออ
อิทธิฤทธิ์ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เออ เอาละจะมีเมียแล้วเว้ย